ก็สวัสดีครับผมวันเสาร์ที่เจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็ ฝนก็กำลังจะมานะตอนนี้ก็บ่ายสามโมงสี่สิบนะห้าสิบนาทีนี่แหละนะครับอยู่ที่นวมินทร์สิบสี่นะครับผม เป็น Yaris Ativ นะตัวสปอร์ตนะครับ นี่ก็จะทำพับ ไฟฟ้าเพิ่มผมเดิมเป็นตัวพับมือนะตัวสปอร์ตพับมือนะครับนี่ผมก็ถอดฝาครอบออกไปเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นตัวพับมือนะ นี่เดิมของรถก็ มี ปรับไฟฟ้า พับมือเดี๋ยวคันนี้ก็เป็นสวิตช์แยกนะผมเอาเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับสวิตช์แยก สวิตช์ตรงรุ่นก็หลายบาทนะหลายบาทอยู่นะใครอยากได้ก็ สั่งได้ผมเบิกศูนย์ให้ได้นะครับ นี่มอเตอร์ก็จะเตรียมมาเป็นตัวนี้นะครับ คู่หนึ่ง แล้วก็ สวิตช์แยกก็คือตัวนี้ นะ อืม โอเคฝาครอบก็ออกมาแล้วนะครับ ถอดที่รถจะง่ายกว่านะถ้าออกมาถอดข้างนอกยากครับ โอเคครับผม บ่ายห้าโมงไม่ใช่บ่ายห้าโมงห้าโมงครึ่งนะครับผมก็ เสร็จนะครับ โตต้า Yaris Ativ นะผมอยู่ที่นวมินทร์สิบสี่นะครับผม นะ ก็ฝนก็หยุดนะหยุดพอดีเลยนะครับ นี่นะผมทำกระจกพับ ไฟฟ้าแล้วก็ใส่พับออโต้ให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ล็อกรถ จบก็พับเก็บให้นะครับ อ่ะให้ดูมอเตอร์ก่อนเลยนะผมมีมอเตอร์นะครับ ก็เป็นมอเตอร์แท้ตรงรุ่นใช้มือพับนะแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะรับประกันในสามปีนะ นี่ เดี๋ยวมาดูสวิตช์ข้างในหน่อยผมเป็นสวิตช์แยกนะครับเป็นสวิตช์แยกขึ้นมาถ้าตรงรุ่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นสวิตช์แยกทำขึ้นมา ลอง on สวิตช์ก่อนนะนี่นะผม กด กดพับนะ กดอีกทีนะครับผม ก็กางนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดไฟนะเปิดไฟหรี่ก็จะมีไฟติดขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ สวยงามนะครับเป็นสวิตช์แยกก็ใช้งานร่วมกันได้หมดนะครับ มันแค่สั่งพับสั่งกางนะ มีปัญหาอะไรต้องไปซีเรียส อ่าที่ล็อกมือจับอะไรก็ทำงานปกตินะครับผม อืมเดี๋ยวให้ดูข้างซ้ายก่อนนะครับ โอ้ โอ้ครับ โอเค นะครับผม มาบริการให้ถึงบ้านนะครับ นวมินทร์สิบสี่แยกสิบเจ็ดนะครับผม อ่า ก็ช่างก๊อฟนะยินดีให้บริการก็ติดต่อสอบถามได้ผม Yaris Ativ Sport นะครับพับมืออยากพับไฟฟ้าผมก็ มีบริการติดตั้งให้ถึงบ้านนะอันนี้ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ